นี่นะคะก็จะเป็นเป็นอะไรลูกทานนี้
อันนี้
ลวกจิ้ม เป็นลวกจิ้มนะคะ แล้วก็
อันนี้ของ
อันนี้เป็นของใครเอ่ยสามี
ของพี่หมิว
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะแล้วก็น้องมูนะคะ วันนี้นะคะ พี่มิวนะคะก็จะไปหาของกินแถวบ้านค่ะ หรือว่าแถวแถวเส้นถนนพุทธบูชานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไปกินเล้งกันเย้ตอนนี้ก็คุณแม่อยู่ตรงนี้นะคะคุณแม่ไหน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันไป
<laughs> วันนี้คุณแม่ไม่ค่อยสบาย
กิน
เล้งนะคะ
อะไรนะต้มเล้งนะคะแถวบ้านเราว่าจะรสชาติเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ คือมันมีที่จริงมันก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ใช่ นั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปกันนะว่าร้านอยู่แถวไหนนะคะ
อร่อย ค่ะ ตอนนี้น้องมุกก็เวียนหัว
ใช่ แม่ก็ปวดหัวมาก เพิ่งไปหาหมอกลับมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะพากันไป
ใช่ งั้นเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเราถ่ายนะคะ
ที่ร้าน ใช่ค่ะ ไปกันเล
ว้า
ย
ว
ร้านนี้นะคะก็จะตรงไปทางเส้นพระรามสองก็ได้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่เราก็กำลังขับกันไปอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวไปทางปากซอยพุทธบูชาแถวบ้านเรา
บูชา
ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ นี่นะคะเราก็เลี้ยวเข้าซอยพุทธบูชามาแล้วนะคะ ร้านก็จะชื่อว่าร้าน
เนี่ยค่ะร้าน
เอ่อข้างหน้านั่นเอง เดี๋ยวดูนะคะว่า
อะไรนายเอกหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วอะไรเอก
เป็นก๋วยเตี๋ยว หมูตำลึงนายเอกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าตรงไปที่ร้านแล้วนะ
นี่ไง
นี่นะคะก็เลี้ยวเข้าซอยพุทธบูชามาก็จะเจอร้านใหญ่ๆอยู่ฝั่งฝั่งขวามือ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่จอดกันก่อน
อืม
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะร้อน
เดี๋ยวเราจะพาเขาไปในร้านแล้วกันเลยเนาะ
เท่ไป
นี่นะคะ ไปเดินไป วันนี้พี่หมิวจะกินอะไรมั่งอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะ โอเคไป
ไม่เจอแล้ว กินลำไยน้ำ
ลำไย ได้ไป
เอาเล็กเย็นโฟ เอาอะไรนี่
พี่หมิวเอาอะไร
เอา
เอ้ยเมนูเส้นเล้งเย็นตาโฟบอกพี่เขาแล้วน้องมุกเอาอะไรลูก
เล็กอะ เอาเส้นเล็กเย็นตาโฟค่ะ เอาน้ำ
น้องมุกเอาอะไรคะ
มีสเต็กมีนี่นะหมูสเต็กอะเอาไหม เอาหมูสเต็กกัน
จะได้ชุดหนึ่ง
หมูสะเต๊ะ
จะต้องเอาก๋วยเตี๋ยวป่ะ
เอาหมูสเต็กอย่างเดียว
อ๋อ
เอาไอ้นี่
ครับเดี๋ยว
เอาต้มเล้งค่ะหนึ่ง
เล้งแซ่บหรือเล้งยำ
เอา เอาแซ่บค่ะ
เมนูอาหารค่ะ
นี่นะคะก็มีขนมมาด้วย
กินก็
ตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วที่เหลือก็รอ
ไหนเมนูเขามีแบบไหนมั่งลูกไหนไหน
ถ้วยหนมถ้วยกิน
ต้มเล้งก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกาเหลา
ไหนหันหน้ามาทางนี้ นี่นะคะเป็นเมนู
ก็ถูกนะ
นี่เมนูใช่ไหม แล้วพี่หมิวกินอะไรสั่งไป
กิน เล้งโฟค่ะ
เล็กโฟน้องมุกสั่งอะไรไหมคะลูก ฮะ หมูสะเต๊ะ โอเคแล้วเราก็สั่งต้มต้มเล้งไว้ด้วยเนาะแล้วข้าวเปล่าเดี๋ยวเรารอดูว่าเมนูอาหารออกมาจะเป็นยังไงน่ากินไหม
เขาปิดลายไม่
ใช่ไหมลูก โอเค
ใหญ่
นี่ลำไยก็เป็นอะไรเลยเนี่ยเป็นขวด อ้าว เหมียวคิดว่ามันเป็นน้ำลำไยเป็นแก้วเดี๋ยวเราสั่งน้ำแข็งให้น้องเพิ่มอีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องมุกเอาไปก่อนก็ได้ลูก
ขวดน่ารัก
น้องมุกเอาไปก่อน
เอาน้ำแข็งอีกแก้วนึง ผมนึกว่าเป็นเป็นเป็นแก้วนะครับ
พี่เหมียวว่ากินโครกนะคะ
ขวดเล็กอ่ะน่ารัก
เขาเปิดให้มา
อ่ะไปเท
มันจะได้ไม่หกง่ายด้วยเนาะ
เทให้พ่อก่อน
ให้ให้
สองสาว
เอาเลย
น้องมุกเคยมากินไหมร้านเนี้ยลูก ไม่เคยพี่หมิวเคยมา
เคยไม่เคยมาเหรอ
พี่หมิวเคยพาแม่มาคราวที่แล้วคราวที่แล้วก็พาแม่มาหาหมอเลยเนาะแล้วก็มากิน
ไม่เคยเพราะน้องยังไม่
ใช่รอบนี้น้องมุกมามาด้วย เดี๋ยวมาดูกันหมูสะเต๊ะน้องมุกไม่เอาข้าวด้วยเหรอลูก ไม่เอาเขามีหนมถ้วยด้วยนะเนี่ย
กินได้
กินได้
จ่ายตังค์
เสียตังค์นะคะ
กินนี่ค่ะ
กินได้แต่เสียตังค์นะคะไม่เอาค่ะไม่ชอบค่ะคุณพ่อบอกให้หน่อย
เดี๋ยวเรามารอดูว่าเมนูอาหารที่สั่ง
อันนี้พี่เหมือนรู้ทำไมเขามีรออาหารไม่กินรออาหาร
ใช่ ร้านเขาก็จัดสวยมากนี่ แบบ
ครับ
อืมนั่นจะเทให้
น้องมุกก็เป็นสาวเสิร์ฟนะคะตอนนี้
นี่น้ำมีเนื้อ
หิวยัง หิวแล้ว
ที่จริงตรงนี้มันจะมีร้านหนึ่งค่ะแถวๆตรงนี้แหละ ของกินเยอะมาก มันเหมือนห้างเลยนะ มันจะเป็นเหมือนอะไรอะ
เหมือนศูนย์รวมพวกร้านต่าง
แต่มันก็ไม่ถึงกับสวนศูนย์อะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยนี่เยอะเนาะแต่มันก็
แม่เราต้องไปเที่ยวต่อค่ะ
ๆ ไปเที่ยวได้ไงคุณแม่ไม่สบายนะ
ถ้าไปได้
มาแล้วนี่
กินน้ำมือหมิว
นี่นะคะก็จะเป็นเป็นอะไรลูกทานนี้
อันนี้
ลวกจิ้ม
หมูมาแล้ว
เป็นลวกจิ้มนะคะ แล้วก็
อันนี้ของ
อันนี้เป็นของใครเอ่ยชามนี้
ของพี่หมิว
ของพี่หมิวน่าทานมาก
เนื้ออ่อน
อร่อยร้านนี้ระวังนะคะ
ขอเคี้ยวหน่อย
อ่า
ความใจเย็น
กินเกี๊ยว
อร่อยไหม
นี่นะคะก็จะเป็น เมนูลวกจิ้มของเขาก็จะมี
เฮ้ย
มาแล้ว
เกี๊ยวมีลูกชิ้นนะ
โอ้โห
โอ้
อันนี้แหละของแม่ กับของคุณพ่อนะคะ
ที่จริงพ่อต้องนั่งตรงกับแม่นะ
เป็นต้มเล้งเดี๋ยวน้องมุกมาย้ายที่เนาะ นี่เป็นต้มเล้งน่ากินมากชามใหญ่
ขอบคุณครับ
และอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม
เขาให้มาทำอะไร
ไงกระดูก
เอาไว้ใส่กระดูกไหมคะลูกนี่นะคะก็จะเป็นเมนูต่างๆเนาะ
อัน
โอเคพร้อมลุยกันยัง
ข้างในน้องมุก
พร้อมแล้ว
เอา
แนวขาดหมูสเต๊กอีกอย่างนึงเดี๋ยวรอโอเคเดี๋ยวน้องมุกมาเปลี่ยนที่
นี่ไงเกี๊ยวนี่ไง ให้น้องอันหนึ่งหมิว
ทำอะไรหนูไม่ชอบ
เอา
เดี๋ยวน้องมุกมาเปลี่ยนที่กับแม่จะได้นั่งตรงกับพี่หมิวเดี๋ยวแม่ได้ทานกับพ่อโอเคไหมนี่นะคะก็เป็นต้มเล้งหนึ่งชามนะคะที่แม่สั่งมานะมันก็น่ากินมาก ก็ลวกจิ้ม
วันนี้มีเกี๊ยวปลาด้วย
พ่อถูกใจไหม
ถูกใจครับ หิวแล้ว
น้องหมิวไม่คุยเลยนะลูก
หมิวใส่อะไรไหมเนี่ย
กินแล้วเอาน้ำตาล
แม่ แม่เขาให้เขียนช็อกด้วยเหรอ
ชิมก่อนชิมก่อน
แม่เขาเขียนให้เขียนช็อกด้วยเหรอ
ได้ เขียนได้น้องมุกจะไปเขียนอะไรล่ะ
ที่ไหน
น้องมุกก็รออะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ใส่เลยใส่มาเลย
น้องมุกรอเมนูอะไรอยู่คะลูก
พอไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเชียร์นี่
หมูสเตย์ค่ะ
หมูสเต็กอ่ะเดี๋ยวพี่หมิวจะชิมดูก่อนนะว่า
มายัง ลองชิมก่อนคนคนชิม
มันอร่อยขนาดไหน
ไม่
ใช้ได้ใช้ได้ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
มาแล้วหมูสะเต๊ะ
นี่เมนูน้องมุกก็กำลังมาแล้วนะคะ น่ากินไหมลูก น่ากินมากๆนี่นะคะ
แตงกวา
โอ
ลุย้
ไปเดี๋ยวเราก็ขอตัวเพื่อนๆกินก่อนรสชาติเป็นไง
นั่นนะ
พี่หมิว อร่อยไหม น้องโมลองชิมหมูสเต๊ะให้แม่ดูซิว่ามันอร่อยไหม
อร่อยดี
อร่อยไหม อร่อยไหมคะนี่จิ้มตรงนี้ได้เนี่ย
กับแก้ม
อันนี้มันเป็นน้ำ น้ำจิ้มเนาะ
ใช่
แล้วเป็นกับแก้มใช่ไหม
ออกข้นๆออกแนวกะทิกะทิอ่ะ
แม่เขาเรียกว่ากับแก้มใช่ไหม
ใช่ ใช่กับแก้มหรือกินกับข้าวก็ได้ ไม่ใช่กับแก้มอย่างเดียว
ที่จริงเขาให้จิ้ม
นี่อ่ะพ่อจะคนเล้งให้ดูนะคะเนื้อเยอะนะเนี่ย
กินเร็ว
ราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ โอเค
อร่อยมาก
ยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบคุ้มนะจานไม่ได้เลย
เนาะ โอเคเดี๋ยวแม่ขอ ลองชิมดูดีว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไง แม่
อร่อยอ่ะ
แซ่บมากเลยค่ะอร่อยมาก แล้วก็ลวกจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยใช่ไหมน้องมุก
ใช่แม่แต่จะบอกเลยให้นะ มันที่นี่ชิลมากมีเพลงให้ฟังด้วย
เออ
แม่นกแก้วมาจากไหนอ่ะ
ไหนอะลูก
เฮ้ยน้องแก้วเขาก่อนนี่ไง
นี่อะค่ะลูกแก้ว
จริงเหรอ
ถูกปะ โอเคค่ะ วันนี้พี่หมิวกับน้องมุกแล้วก็แม่พ่อนะคะ ก็พาเพื่อนๆมา กินข้าวกันที่
ใช่ค่ะที่ร้านนี้เลย
ต้มเล้งนะนายเอกเนาะก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายเอกนะคะ
ใช่ค่ะ
แถวบ้านก็หน้าตาน่าทานมากแต่ละอย่าง
ใช่แล้วก็ใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ขอตัวไปทานก่อนเนาะบ๊ายบายน้องมุกบ๊ายบายกันแล้วลูก
อร่อยมากเลย